กระบะไมล์30,000นะครับปีใหม่วิ่งน้อยไปบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุ้มจริงสวยจริงนะครับสภาพใหม่รถบ้านมือเดียวนะครับดูแลรักษาอย่างดีนะครับใครหารีโวสวยๆเครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดเลยนะครับสวยยังไงสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้นะครับมีคำตอบบอกเลยว่าซื้อได้แน่นอนครับตรวจให้แล้วนะครับมีมาตรฐานรับรองนะครับซื้อแล้วไว้ใจได้ต่อหาเป้เลยนะครับเบอร์ 094 789 4848 ครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่คือกระบะนะครับตัวเตี้ยนะครับเป็นตัว Revo 2.4 นะครับรถเดิมๆนะครับเครื่องเนี่ยปรับมาใหม่นะครับหัวฉีดปรับมาใหม่แล้วเรียบร้อยเรียกว่าเป็นตัวรถที่ได้ในเรื่องของตัวการขับขี่ที่เปลี่ยนน้ำมันนะครับสมรรถนะดีแรงต้นดีนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นตัวเตี้ยด้วยนะครับเป็นตัวเตี้ยจากตัวสูงมาเจอตัวเตี้ยนี้เป็น4ประตูขึ้นลงง่ายสะดวกนะครับคนเฒ่าคนแก่จะขึ้นก็ง่ายลงก็สะดวกแล้วก็เข้าแล้วก็สวนก็ได้ครับเป็นรถใช้งานเรียกว่าอเนกประสงค์เลยนะครับ ผ่อนคุ้มๆนะครับไม่ถึง 9,000 นะครับ สภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับฟรีดาวน์กับเป้ได้เลยนะครับฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,600 8,700 นะครับแต่ถ้าลูกค้าดาวน์ 50,000 นะครับผ่อน 7,800 เท่านั้นนะครับสวยคุ้มครบนะครับคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด และบอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยจริงนะครับแม็กเนี่ยได้เป็นขอบ 16 ขอบเดิมยางเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้ใหม่4เส้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะครับก็สภาพเดิมนะมีแบบรอยแบบรอยตรงรอยแตกอะไรบางอย่างนะครับนี่ แบบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่เนาะก็ เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับของเหลวเปลี่ยนให้นะครับโครงสร้างหน้าทุกอย่างได้เดิมหมดเลยกระจกไฟฟ้ากระจกเนี่ยเป็นพับมือนะครับแต่ว่าปรับขึ้นลงเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ตัวกระจกหน้าของเดิมจากศูนย์นะครับเดิมแท้นะ สภาพเดิมนะครับหูจับสีดำนะหูจับก็เดิมนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวฟิล์มติดมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับกันสาดติดมาพร้อมหลังคาต่างๆครับดูเลยครับนี่หลังคารถแบบนี้คือรถที่ไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเสาอากาศเสาเดิมนะครับเปิดดูด้านในนะครับเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวจอนะครับทัชสกรีนได้ แอร์เย็นฉ่ำแอร์แบ็กซ้ายขวามีครบนะครับ ซ้ายขวามีครบตัวถังบอดี้ได้เดิมเหมือนกัน นะครับ ตัวถังบอดี้ได้เดิม นะครับสภาพสวยงามนะครับเล่มมีนะครับอยู่ครบนะ เล่มมีนะครับ เล่มมีนะครับรถก็มาจากรถบ้านนะครับรถบ้านนะ ฉะเชิงเทราใกล้ๆนี้เองนะครับรถบ้านมือเดียว เบาะผ้าสวยงามครับโครงสร้างเดิมนะครับหัวน็อตต่างๆเดิมหมดเลยนะครับนี่เดิมเดิม นะครับ เบาะสวยงามนะครับลายคมๆชัดๆตัวถัง body ก็เดิมนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับนี่ตัวถัง body เดิมหมดเลยนะครับนี่เดิมนะ ก็ใครสนใจนะครับคันนี้บอกไปได้เลย นะครับ 094 789 4848 ครับ แล้วก็ในเรื่องของคิ้วล้อแต่งมาให้ครบแล้วนะครับเพราะของเดิมไม่มีให้นะอันนี้คือใส่มาเพิ่มนะครับฝาถังทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวเตี้ยจะไม่มีตัวกันชนท้ายนะบอกก่อนนะครับ จะมีแต่ตัวสูงนะครับแบบนี้จะใส่เพิ่มมาได้ประมาณ 3-4 พันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวแม็กไลเนอร์ครับนี่เรียกว่าใหม่กริบเลยนะครับสภาพรถสวยรถเดิมนะครับ แม็กไลเนอร์ติดตั้งมาครบตะเข็บซ้ายท้ายขวานี่ครับเดิมๆนะ เดิม เดิม นะครับรอยพงรอยพับต่อทุกอย่างเดิมหมดเลย นะครับ คันนี้นะครับ ไปบอกเลยว่ารถสวยจริง นะครับ แม็ก นะครับตัวแม็กนะเดิมแท้นะครับและคันนี้ข้อดีอย่างคือมีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขเฟรมชัสซีนี่ครับครบๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คันนี้รถเดิมสภาพสวยงามนะครับไมล์30,000นะครับไมล์30,000เท่านั้นนะครับ31,000นะครับ เกียร์ manual 6 speed โหมดขับขี่ Eco Power มีให้ครบนะครับ สวยเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลยนะครับ ป้ายเปลี่ยนของเหลวต่างๆก็มีให้ครบหมดแล้วนะครับนี่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนของเหลวแล้วเรียบร้อยนะ29,000ตอนนี้31,000นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่อีกรอบนึงด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบ full option เนาะทางซ้ายรับสายวางสายได้ปรับโหมดได้ ทางขวาปรับจอ MID ตรงกลางนะครับนี่ เห็นไหมครับครบเลยนะ ส่วนจอทัชสกรีนได้นะครับเครื่องเสียง
อันเนี้ยก็เป็นการ
เห็นไหมครับ ก็ทำได้ทุกอย่างครบเลย
ด้วยความสำเร็จ
นะครับ ปิดก่อนแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำปรับได้4ระดับนะครับเกียร์หัวเกียร์ยังใหม่กริบเลยนะครับใหม่มากเพราะไม่30,000เองแล้วนี่โหมดขับขี่โหมด Eco Power มีให้ครบนะครับนี่ครบเลยนะครับ อ่ะรถสวยแล้วเดิมไม่แค่30,000นะครับไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ คันนี้ 479,000 ครับถ้าผ่อนนะครับถ้าผ่อนแบบฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 บาทนะครับถ้าดาวน์ 50,000 ผ่อน 7,800 เท่านั้นนะครับรายได้นะครับอยู่ประมาณ 19,000 ซื้อได้คนเดียวฟรีดาวน์จบนะครับถ้าไม่ถึงก็ต้องมีดาวน์ช่วยนะครับถ้า 18,000 16,000 17,000 อย่างเงี้ยต้องมีดาวน์ 4-5 หมื่นนะครับถึงจะออกได้แบบว่าจบๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ฝาเดิมนะ ฝาเดิมนะครับรูกลมคมกริบแบบนี้นะครับ นี่เดิม หัวนงหัวน็อตก็เดิมนะครับ สภาพสวยงามแผ่นเพจอยู่ครบครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบเห็นไหมครับ ซีลเดิมฝาเดิมแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมทุกอย่างเดิมหมดเลยคันนงคันหน้านะครับแบตเตอรี่ใหม่กริบนะครับ เครื่องเดินปกติเดินดีเดินดีปกติเลยนะครับ สวยเดิม นะครับ 3R 3L อยู่ครบเห็นไหมครับ นี่อย่างนี้คือเดิมนะครับคันหน้าโครงสร้างเครื่องเดิมปกตินะครับ เครื่องไม่แกะไม่ไข แล้วก็ตาปั๊มนะครับ นี่อยู่ครบนะ ตาปั๊มโตโยต้านะครับ ฝาเดิม แก้มเดิม คันนี้นะครับ 479,000 นะครับ ไมล์30,000 เกียร์กระปุก 6 สปีดตัวใหม่หน้าใหม่ สวย ๆ เลยครับ ติดต่อหาเป้ 094 789 4848 ครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ คันนี้นะครับรีโวเลยสวยๆแบบนี้ ติดต่อหาเป้เลย 094 789 4848 ครับ รถสวยน่าใช้ คันนี้บอกเลยห้ามพลาดนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยถูกด้วยนะ เป็น 4 ประตูนะครับ วันนี้ก็บอกเลยว่าฝากไปด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับ รถดี รถเดิมเป็นรถบ้านด้วย รถมือเดียวครับ